คือบ้านสำหรับผมเนี่ย มันไม่ใช่แค่ที่อยู่อาศัยนะมันเป็น ที่ที่มีความสำคัญมันมีเรื่องราวอยู่ในนั้นเพราะฉะนั้นเวลาเราทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็ต้องศึกษาทุกอย่างให้ชัดเจนก่อนที่จะตัดสินใจทำ
ค่ะก่อนที่เราจะมีลูกอะเวลาเราเลือกอะไรเนี่ยสิ่งที่เราจะนึกถึงก่อนอันดับแรกอะก็คือตัวเองเราจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองหรือว่า คนใกล้ตัวของเราอย่างเช่นสามีค่ะแต่พอเรามีลูกเนี่ย ลูกเนี่ยจะเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เราตัดสินใจในการเลือกใช้หรือว่า เลือกนำอะไรเข้าบ้านน่ะค่ะก็ เราต้องนึกถึงความปลอดภัยของเขาเป็นหลักว่าอะไรที่ดีกับตัวเขา หรือแม้กระทั่งเรื่องของการใช้บริการ กำจัดปลวกก็เช่นเดียวกันน่ะค่ะสิ่งที่เราจะเลือกอันดับแรกก็คือ1มันปลอดภัยกับเขาไหมแล้วก็อันดับ2ก็คือเรื่องของคุณภาพซึ่งสามีเนี่ยศึกษาข้อมูลมาค่อนข้างจะเยอะว่าอะระหว่างคุณภาพกับความปลอดภัยเนี่ยเราควรจะเลือกใช้อะไรนั่นก็เป็นที่มาที่เราเลือกใช้บริการของ กรีนโฮม ค่ะ
คือสำหรับคนอื่นผมไม่รู้นะว่ามีหลักคิดยังไงนะแต่สำหรับผมเนี่ยคือเนื่องจากเราประกอบอาชีพนักข่าวนะ เราก็คืออาชีพนี้มันเป็นอาชีพที่ต้อง ค้นหาข้อเท็จจริง ศึกษาข้อมูลให้เยอะ มันก็เลยทำให้แบบ มันซึมเข้ามาอยู่ในชีวิตปัจจุบันเราอย่างเงี้ยการใช้ชีวิตประจำวัน เราจะเลือกเราจะใช้อะไรเราก็จะดูให้มันชัด พอมันชัดมันก็จะนำไปสู่การตัดสินใจในการที่จะเลือกของเข้าบ้านอะไรเงี้ยนะครับ ทุกคนถ้าพูดถึงเรื่องบ้านนะ สิ่งที่ทุกคนต้องการก็คือสิ่งที่ดีที่สุด